ไปครับสุดท้ายแล้วท่านที่เกิดในวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยนะฮะ นะครับบอกเลยว่าคุณกำลังจะได้ของใหม่ๆเข้ามาเชยชมนะครับผู้ชายอาจจะได้เด็กอ้อๆผู้หญิงอาจจะมีเด็กมาชอบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลยวัยนั้นแล้วคุณไม่สนใจเรื่องนั้นแล้วพอมีโชคบ้างเล็กน้อยครับอย่างเบาสุดโชคของฝากของขวัญของกินครับการเงินของคนวันเสาร์โดยเฉพาะคนวันเสาร์ที่เป็นแม่บ้านนิ่งฮะนะครับการเงินค่อนข้างนิ่งๆนะครับนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับสามีภรรยาลูกเต้าไม่สู้ดีเท่าไหร่นักบางคนลูกกำลังป่วยอยู่นะครับบางคน ทะเลาะกับพ่อตาแม่ยายหรือพ่อผัวแม่ผัวอะไรพวกนี้นะครับระวังเรื่องญาติพี่น้องนิดหนึ่งในสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะฮะอยากจะขอโชคให้ไปขอโชคจากเด็กนะเด็กตัวเล็กๆนี่ก็ได้หรือบางคนเขาบอกว่าเขียนเลขหนึ่งถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าใส่แก้วไว้นะฮะแล้วก็ไปบอกอะไรกุมารทองรักยมแล้วก็ล้วงอ๋อ กลายเป็นงมงายไปอีกเออแต่บางคนก็ถูกที่ถูกเพราะว่าคุณมีวาสนาต้องการแค่นั้นเองนะครับนะครับคนวันเสาร์สัปดาห์นี้มีป่วยฮะบอกได้เลยนะป่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไร <coughs> ภูมิแพ้ปวดท้องอะไรประมาณนี้ปวดหัวนอนซมไปหรือเป็นไข้หวัดนะครับอากาศเปลี่ยนนะคุณจะมีดวงป่วยประมาณ สามสี่ วันนะครับตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารนี้เป็นต้นไปนะครับหรือไม่ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ให้ระวังสุขภาพให้ดีปลายปลายสัปดาห์มีเรื่องกังวลใจนะครับเก็บปากไว้นะครับอย่าไปทะเลาะกับใครอันตรายนิดหนึ่งปลายปลายสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเกิดว่าเดินทางไปทำบุญหรือไปผ่อนคลายบ้างก็จะดีนะครับการเงินต้องรัดเข็มขัดครับเลขที่อยู่ในอิทธิพลของคนในวันเสาร์คือเลขสี่และเลขห้าครับ งวดนี้ระวังเลขซ้อนเลขซ้ำนะครับเอาโอเคครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเดี๋ยวเปิดดูดวงสดๆตอนนี้ชมโฆษณาแป๊บเดียวครับ